อบอุ่น นั่น เสียงเธออบอุ่นแล้วก็ฟังดูดีเลยทีเดียว เดี๋ยว tomorrow เราจะเอาเพลงเพลง Hallelujah ของ
เคดีแลง
เค ดี แลง คุณเราไปเปิดฟังวันนี้ที่เขาร้องไลฟ์เลย แล้วเขาร้อง feel แบบ เขาอยากให้เธอฟัง ballad อันนี้แล้วมัน feel มันใช่เลยเวลาเขาร้องไม่ได้สูงมากแล้วลงมาโน้ตตัวต่ำๆอบอุ่นแสดงถึงแสดงถึงความอบอุ่นของเสียงเธอซึ่งเธอมีตรงนี้อยู่ขึ้นไปสูงๆมันก็มีความสบายของเสียงเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเปิดให้ให้เธอฟังแล้วเธอจะได้เห็นภาพตรงนี้ ballad เนี่ยเวลาร้องนั้นมันแบบ โอ้ยมันแบบมัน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 สวยขนาดไหนนะครับผมแล้วก็ เรายังยังรู้สึกก็อย่าให้ซ้ำตรงนี้ที่มันเป็นสูงๆเนี่ยเธอต้องกล่อมให้ดีๆเลยอันนี้ที่จะเอาของ ของของคนนี้มามามาให้เธอฟังว่าเวลาขึ้นไปสูงๆเนี่ยมันมีความนุ่มขนาดไหน อบอุ่น feel ดีครับเสียงดีนั่นเสียงดีเพราะดีครับผมชอบมากๆครับโอเค เขียนไว้ข้างเตียงเธอเป็นอีกคนหนึ่งที่ที่ที่เราเห็นพัฒนาการจาก week แรกมาจนถึง week นี้ด้วย skill ของเรื่องเสียงเธอ เธอไม่แสดงอาการเออฟินฟินเปิ้ลอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้เราเห็นอีกต่อไปในเพลงนี้แล้วเราก็แบบมันชัดเจนนะแบบ จริงๆมันดีขึ้นเออแต่อย่างอื่นไม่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 รู้ไม่ได้เขียนอะไรมากเขียนแต่ว่าร้องดีขอแบบนี้บน stage แล้วกัน ขอแบบนี้บน stage เลยแล้วกันคุมสติตัวเองให้ได้ attitude เธอเปลี่ยนไปแล้วเรียบร้อยแล้ว skill เธอมีมากขึ้นสไตล์เพลงนี้ไม่ได้ยากสำหรับเธอ feel แบบนี้ประมาณแบบนี้เรื่องเรื่องเดินเหินอะไรอย่างนี้เดี๋ยวต้องลองปรึกษาครูว่าจะไปทิศทางไหนเพราะ direction ยังไม่ค่อยชัดเจน อ่าฮะนะครับผม
นันก็ชอบชอบหมดเลย ขาดไปอย่างเดียวคือหันไปแล้วเห็นนันแบบร้องเพลงแล้ว ใช่ แล้วเราคน สังเกตมากนักร้องอะค่ะพอเวลาไปถ่ายมิวสิกวิดีโอด้วยกันสิ่งหนึ่งที่จะมีปัญหามากๆคือพอถึงช่วงที่แสดงชอบแลบลิ้นอะ แบบเหมือนปากแห้งแต่ว่า เดินไปเข้าห้องน้ำทาลิปไหมหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะไม่งั้นมันใช้ไม่ได้แล้วบางทีพอมันอาศัยความต่อเนื่องอะค่ะตรงนั้นนะไม่สวยไม่น่าดู ระวังอย่าเลียปากบนเวทีนะ Hongyok อารมณ์สื่อดีทุกอย่างไม่มีอะไรแค่เป็นห่วงเรื่อง รูปหน้าอย่างเดียว face posture พอเวลาหนูอินมากๆแล้วมันผูกกันไปหมดเลยทุกส่วนแค่อันนั้นนิดเดียว อืมเบลค่ะ
ชอบนะคะ แต่ครูรู้สึกว่า บางทีมันช้าแต่ว่า ไม่ใช่ มันช้าเอ่อ ballad คือช้าแต่ว่ามันไม่ มันสีมันไม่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 หมองนะ คือเหมือนช่วงแรกๆหมองค่ะ มันเหมือนเคยมีมีอยู่วีคหนึ่งที่หนูตีความอะไรสักอย่างกับเก้าอี้อ่ะ จำได้ไหมหนูเลือกทำอะไรสักอย่างกับเก้าอี้เพลงอะไรไม่รู้สักอย่าง จำไม่ได้ที่เป็นวีคที่หนูตัดสินใจเลือกเลือกเลือก เออจำได้ไหม You belong with me ตอนตอนแรกก่อนที่ครูจะขยับอะค่ะ เพราะว่าหนูชอบ
อ๋อ
หนูชอบเป็นคนนิ่งๆ
ใช่ใช่จำได้แล้วค่ะ
ซึ่งจริงๆของหนูคิดแค่นิ่งแต่ว่าการแสดงออกมามันออกมามันเศร้า คือเหมือน nature บางอย่างหนูมันจะพาไปเศร้าก็เลยควรจะใส่สีที่มัน มันมันสว่าง พอเราอมยิ้มเนี่ยหนูเป็นคนอุ่นอยู่แล้ว มันก็จะตรงกับสิ่งที่ครูโรจน์จะนำมาให้ฟัง บัลลาดมันเป็นเพลงกล่อมมันเป็นเพลงที่มีทัศนะที่เชิญชวนให้สบายใจ ไม่เป็นไร เลยที่เกิดขึ้น นึกออกไหมคะลงเอยเหมือนกันต่อให้มันจะนะอย่าให้อย่าก็อย่าให้ช้ำเสียน้ำตาอย่าให้ซ้ำ อันนี้พี่อู๋ชอบคำว่าซ้ำตรงเนี้ยพี่อู๋โน้ตไว้ไม่รู้อะไรสักอย่างที่หนูทำคือโดยรวมมันดีแต่ว่าครูกำลังจะ work ให้ให้ให้นันทำให้คนดูขนลุกให้ได้นะคะ <coughs> Hongyok หงหยกพี่อู๋ชอบในความตั้งใจมากโคตรน่ารักเลยเวลาเริ่มแบบพยายาม ดูเปิ้นเปิ่นแต่ว่ามันมันมีความพยายามมัน ต้องรวบลังรวบรวมพลังขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยแต่มันก็น่ารักมากแต่พี่อู๋ว่าพี่อู๋พี่อู๋ให้สองอันนะคะผมคิดว่าไปทำเพลงนี้ให้ดราม่ามากๆเพลงนี้มันมันมีมันมีมันมีทางมัน แต่เป็นดราม่าที่มี dynamic อย่าเป็นดราม่า เอื่อยอ่ะเพราะ Hongyok พร้อมที่จะเป็นดราม่าแม่นาคอ่ะหนูอ่ะจะเป็นแบบเอื่อย นะคะแต่ว่าทำให้มันเป็นดราม่าที่มี dynamic มี มีเศร้ามีเสียใจ มีเจ้าอารมณ์มีอะไรเงี้ยในในเรื่องของการตีความ ของการร้องสั้นยาวแล้วก็พอมันมี dynamic มันก็จะไม่มีความห้วนของลีลาการร้อง
เอยของน้องนัน
โคนัน
โคนันโคนันหรือโคแนนโคนันโคนัน
โคนัน
คือคือเพลงเนี้ย ครูอ่านดูเนื้อเพลงแล้วมันคนร้องมันแบบแมนมากอ่ะมัน
เขาเลยค่ะ
เออมันแบบมัน มันมันรักมัน
จริงใจ
จริงใจแล้วก็ปรารถนาดีกับคนนี้ซึ่ง เคยเป็นแฟนเราอ่ะแล้วตอนนี้มันทิ้งเราไปอยู่คนอื่น แต่เราก็ยังยังปรารถนาดีกับเขาใช่ไหมว่าเขาอยู่คนนั้นอย่าให้เหมือนกับที่ที่เป็นกับเราอ่ะขอให้มัน อย่าไปทะเลาะกันเหมือนอะไรเงี้ยซึ่งฉันไม่ได้อยากทะเลาะด้วย แล้วมันเป็นอย่างเงี้ยคนแบบเนี้ยถ้าเป็นคนอื่นนะตามปกติคนอื่นมันจะไงเออเลิกกันเลยจะได้สมซานกลับมาหาฉันอะไรใช่ไหม แต่นี่แบบ อยากให้เขามีความสุขอยากให้คนคนนั้นของแฟนเราเนี่ยมีความสุขด้วยกับแฟน มันเป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่มากนะ คือว่าถ้าหนูรู้สึกตรงเนี้ยแล้วมันจะ แล้วร้องมันออกมามันคนดูมันจะขนลุกได้อย่างที่ครูอูพูด รู้สึกอันเนี้ย
เพลงนี้ดีชอบเพลงนี้
ผุดขึ้นมามากดีมากๆเลยเนื้อเพลง
ดี
เขียนไว้ข้าง เตียง Hongyok ตอนแรกคุณร้องทำไม
หงหยกค่ะ
Hongyok แบบดู ซึมซึมเสื่องเสื่องเฮ้ยแต่ขึ้นมาร้องเพลงแบบดี อันนี้เป็นการเตรียมตัวของหนูป่ะเก็บพลังงานใช่ไหม จำไว้เป็นตัวอย่างนะ คือเราดูเหมือนเขาเสื่องเหมือนเขาแบบนิ่งๆเขาไม่ ตามปกติ Hongyok จะแบบ ใช่ไหมเออแต่วันนี้แบบรู้ว่าเขารู้สึกเขาเขารู้เขามีวิธีการ preserve พลังงาน พอเขาขึ้นมาปั๊บเขา
อืม
โอเลย โอเลยมีอยู่คำเดียวที่รู้สึกว่าไม่คมครั้นพอแดด
แดด
คำว่าแดด
ข้ามพอแดด
นี่คำเดียว ไม่รู้ว่าไปปรึกษาครู ว่าทำไงให้มันคม คำเดียวเลยจ้ะนอกนั้นหนูซูเปอร์สตาร์ละ
ให้เจอของเบลค่ะ